จ้า เพื่อนๆ ของเราชาวยูทูบ นี่มาฮอดนาแต่เช้าพี่น้อง มาชมสวนอ้อยเฮา สวนอ้อยเฮางามปานใดแล้ว พ่อบ้านเพิ่นก็ไถ ไถป่าอ้อยแล้วพอดีพี่น้อง ไถปรับหน้าดินเนาะ ไถป่าอ้อยแล้วพอดี เพิ่นก็กำลังไถมานี่ ข้างทางมานี่ ไถฆ่าหญ้า อ้อยก็ถ่าฝน แต่มันอยากงาม โอ้ย แต่มันอยากให้ฝนตกมาพี่น้องเอ้ย ต้องการฝนที่สุดเลย พ่อบ้านเพิ่นไถทางกลางแล้วแล้ว เพิ่นเหลือแต่เลาะขอบ เพิ่นก็ไถมาเลาะขอบบัดนี้ ไถฆ่าหญ้า ไถฆ่าหญ้าพี่น้อง ไถฆ่าหญ้า ไถฆ่าหญ้า มันต้องเอาผานธรรมดาไถเข้าเถาะ ต้องใช้ผานธรรมดา ผานธรรมดา โอ้ คือเป็นครึ้มๆ แท้เนาะมื้อนี้ อากาศครึ้มๆ เดี๋ยวพี่น้องสิพาย่างไปเบิ่งสวนทางโคกบก อากาศเป็นครึ้มๆ แท้เนาะ ชมป่าอ้อยแต่เช้า บ่แล่นหนีแน่เนาะเฒ่านี่นะ ไปบ่เข้าบ่แก่น เมื่อยแล้วก็สิว่าแล้วเนาะ โอ้ย อ้อยหม่องนี้เพิ่นตายแล้ง ตายแล้งเฮาก็ถืกน้ำพี่น้องนี่ เฮาก็สิได้ขึ้นนำหมู่ ใบจนแหบ ใบจนแห้ง ชมสวนอ้อยพี่น้อง ชมสวนอ้อย อ้อยถ้าฝน ฝนมานี่คือสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก คือแปลงนี่แหล้วเบิ่ง เพราะว่าแปลงนี่ปลูกมันไว้แล้ว บ่ได้กู้เอามันพี่น้อง กู้อยู่แต่ว่ากู้บ่ทันเนาะ กู้มันบ่ทัน มันเน่าเบิด ว่าสิได้มันอัน 10 ตัน ได้มัน 2 ตัน 8 <coughs> ก็เลยเป็นปุ๋ยพี่น้อง ปลูกมันให้เน่านี่เป็นปุ๋ยเนาะ นี่ เพิ่นได้กินน้ำแล้วเพิ่นก็เป็นปุ๋ย ต้นอ้อยก็ได้ดูดกิน แต่ว่าปุ๋ยเฮาก็ใส่ฮองพื้นไปแล้วล่ะ แต่ว่าคิดว่าคันมันได้ใส่อีกก็คือสิบ่เปลืองปุ๋ยพี่น้อง ใส่บ่หลายดอก เพิ่นถ่าแต่ถืกฝนนี่ มาถืกฝนเพิ่นก็สิงามไปเลยนี่ หม่องนี้งามงาม หม่องใดถืกน้ำก่อนก็งามก่อน หม่องนี้มันเพิ่นบ่เกิดพี่น้อง นี่บ่เกิดก็เลยเอามาปลูกใหม่นี่ เพิ่นก็เลยกำลังขึ้นนี่ กำลังขึ้น กำลังขึ้น แต่ว่าก็แน่นดีอยู่ อยู่ใต้ฮ่มบกพอดีพี่น้อง ชมสวนอ้อยงามๆ เลยจ้าเด้อ เดี๋ยวยายสมบูรณ์สิหันไปทางนี้ไป เบิ่งกกบก ต้นบกต้นนี้ใหญ่ๆ พี่น้องนี่ เอาไว้แต่เซาฮ่มซมเย็น แหม มีแต่ฮอยกินนูนกินใบสอยเบิด กินนูนกินบ่ได้บ่ กินนูนน่ะ มันกินนูนโมนน้อยบ่ เฮ็ดจั่งใด ใบสอยเบิดเลยพี่น้อง ใบสอยเบิด พ่อบ้านเพิ่นก็สิมาเคลียร์ดินออกบัดนี้ กินข้าวแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิพักกินข้าวกินน้ำซะก่อน เพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้อง ยายสมบูรณ์ก็คงก็มาฮอด เพิ่นก็คงก็ไถแล้ว ชมรอบๆ บริเวณ อันนี้มันอ้อยที่ถืกไฟไหม้ แล้วเอาน้ำใส่เพิ่นก็โป่งงามอยู่พี่น้อง แทนที่เพิ่นสิตายเพิ่นก็โป่งแล้วนี่ เพิ่นได้กินน้ำ แต่มันได้น้ำใส่อีกพี่น้องเอ้ย จะมันอยากได้น้ำ หัวใจรักอยากได้น้ำคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย หญ้าเกิด สิได้มาหาเสียซอยกันตัวนี้ ขี้เหล็กกะโป่งละ สิมาเสียซอยกันตัวนี้เฒ่าเอ้ย โอ้ย อ้อยแหมพี่น้อง <coughs> ถืกน้ำแล้วเพิ่นได้โป่ง <coughs> ถืกน้ำแล้วได้โป่งแล้ว ฝนตกเด้อฝนเอ้ย อันนี้มันกกประดู่พี่น้องนี่ เพิ่นก็สิงำแน่เนาะ อยู่เลาะต้นดู่นี่ ต้นดู่ใหญ่ อันนี้มันผักขี้เหล็กนี่ ผักขี้เหล็กก็สิได้เก็บไปแกงอยู่ ยายสมบูรณ์ซื้อต้มหนังมาไว้ ว่ามันเพิ่นเป็นแนวใหม่แล้วบ่ บ่ทันได้แกง โอ้ เห็นหญ้าแล้วก็สิได้มาสับหญ้าทางนี้แล้วพี่น้องบัดนี้ สับหญ้าซอยกัน <coughs> สับหญ้าซอยพ่อบ้านนี่ สิถากๆ ถูๆ ไปนี่ หาลางหม่องก็ตายไปพี่น้อง อ้อยก็ได้บ่โป่งเบิด โอ้ย แปลงนี้ก็สิยากแต่นำหญ้า ปีนี้ก็สิได้มาเสียหญ้าเอาซะก่อน บ่มาเสียแต่เช้าบ่ได้เด้พี่น้อง มันฮ้อนแดด แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮือก็แม่นบุญอีก บุญต่อๆ กันก็สิได้เคิกอีกพี่น้อง ทำบุญไปนำ อันนี้อ้อยตอสาม ปีหน้ากะโละแล้วพี่น้องแปลงนี่ โละใส่กันกับแปลงนั่น เพิ่นบ่หนาแล้ว เพิ่นหว่างแล้ว สิพาพี่น้องย่างกลับเถียงบัดนี้ ไปเบิ่งบักม่วงเฮาว่าใหญ่ส่ำใดแล้ว ผู้ใดติ้งนองดูแท้พี่น้อง ไล่กลุ่ม เบิ่งบักม่วงเฮาพี่น้อง ลางหน่วยกะโลนลงไปแล้ว อันนี้กกบักฮุ่ง อยู่ใกล้น้ำอยู่ แต่บ่ค่อยได้กินน้ำ มีแต่ไปทางใหม่ พ่อใหญ่ดิดก็ได้ นี่ น้ำดอกไม้พี่น้อง น้ำดอกไม้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลย กกบักฮุ่งก็เพิ่นขึ้นเอาเอง กำลังเป็นดอกแล้ว เบิ่งรอบๆ ต้นม่วงพี่น้อง หมากห่างๆ แต่ว่าก็สิพอได้กินอยู่ คลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สมบูรณ์ แวงเลิศ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีจ้า